พี่ถ้าปั้นตัวละครดังๆขายอ่ะแล้วผมจะโดนจับลิขสิทธิ์ไหมอันนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังภายใน1นาทีศิลปินหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองที่เริ่มฝึกวาดรูปฝึกปั้นเนี่ยก็มีแรงบันดาลใจมาจากตัวละครที่เราชอบเป็นแรงผลักดันทำให้เราอ่ะทำงานได้ถึงทุกวันนี้นะครับอันนี้เรียกว่าแฟนอาร์ต ซึ่งถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนอาร์ตแล้วทำเก็บไว้อย่างจิ้งจอกเก้าหางผมเนี่ยทำเก็บไว้ แล้วไม่ขายอันเนี้ยไม่ผิด แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีการซื้อขายแม้แต่ชิ้นเดียวเนี่ยอันนี้เราผิดเต็มๆนะครับตามกฎหมายลิขสิทธิ์มันมีเจ้าของถ้าทำการซื้อขายโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของเนี่ยเท่ากับเราผิดทันทีคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมมีคนทำแล้วมันยังขายแล้วยังไม่โดนจับสักทีนึงกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นกฎหมายแพ่งมันไม่ใช่กฎหมายอาญามันต้องมีการฟ้องร้องจนกว่าพิสูจน์ว่าเราผิดจริงเนี่ยถึงจะชดใช้ค่าเสียหายของลิขสิทธิ์ส่วนใหญ่เนี่ยย้ำว่าส่วนใหญ่นะเขาก็มองว่าการมีแฟนอาร์ตของตัวละครเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการโปรโมทให้เขาเหมือนกันซึ่งอันนี้บางทีเขาก็ปิดตาข้างหนึ่งโดยเขาจะพิจารณาจาก 1. ดัดแปลงจนทำให้ตัวละครเกิดการเสื่อมเสียภาพลักษณ์อย่างเช่นทำให้ตัวละครที่เป็นพระเอกเนี่ยกลายเป็นตัวร้ายอะไรเงี้ย 2. ทำเป็นแบบเชิงอุตสาหกรรมก็คือแบบทำเยอะมากทำแบบเป็นหลักพันหลักหมื่นตัวเลยแล้วก็3นะครับถ้าเขาแจ้งเตือนแล้วเราเพิกเฉยอันนี้โดนแน่ๆโดยเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับจะทำการแจ้งเตือนให้เราหยุดพฤติกรรมแบบนี้ก่อนถ้าเรายังดื้อดึงอยู่เนี่ยเขาจะเริ่มฟ้องแล้วดังนั้นสรุปเลยทำไว้ฝึกฝีมือเนี่ยเท่ากับปลอดภัย แต่ถ้าทำขายเสี่ยงขึ้นศาลดังนั้นอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ย รับความเสี่ยงได้ไหมถ้าเกิดสมมุติจะขาย